บางครั้งการไม่ตอบโต้ คือการปกป้องพลังงานในตัวเรา ในยามค่ำเช่นนี้ เมื่อเสียงของเมืองเริ่มเบาลง แสงไฟตามตึกค่อยๆดับทีละดวง อาตมาภาพอยากชวนทุกท่าน พาหัวใจกลับเข้ามาอยู่กับปัจจุบันทีละนิด ลองจัดท่านอนให้สบายที่สุด ถ้าหนุนหมอนไม่พอดี ก็ขยับให้รองรับต้นคออย่างนุ่มนวล ให้ไหล่ทั้งสองข้าง คลายจากความตึงที่สะสมมาทั้งวัน ให้มือวางหลวมๆ ไม่ต้องกำอะไรไว้แน่น แม้แต่ความคิดในหัว ก็ไม่จำเป็นต้องถือไว้ตอนนี้ เมื่อกายเริ่มสบาย ให้ค่อยๆหลับตาลง เหมือนปิดม่านบางๆ ระหว่างเรากับโลกภายนอก หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงลมเย็นที่ไหลผ่านจมูก ลงไปสัมผัสกลางหน้าอก หายใจออกยาวๆ เหมือนวางความเหนื่อย วางคำพูดที่ค้างในใจ วางประโยคที่เราอยากจะตอบโต้ทั้งหลาย ให้ไหลออกไปกับลมหายใจนี้ คืนนี้ไม่จำเป็นต้องชนะนินทุกการโต้เถียง ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ทุกความเข้าใจผิด ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ใครฟัง เพียงแค่ยอมให้หัวใจได้พักจากเสียงรบกวนทั้งวัน ทั้งที่ดังจากข้างนอก และที่ดังมาจากข้างใน ในชีวิตประจำวัน เราต้องพบเจอทั้งคนที่พูดดีด้วย และคนที่พูดกับเราอย่างไม่อ่อนโยนเท่าไหร่ บางคำพูดทำให้ยิ้มได้ทั้งวัน แต่บางคำพูดทำให้ใจเราหนักไปหลายวัน หลายครั้งเรารู้สึกว่าต้องตอบกลับ เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครมาดูถูก เพื่อไม่ให้ใครมองว่าเราอ่อนแอ แต่ในบางสถานการณ์ การรีบตอบโต้กลับไปทันที กลับไม่ได้ทำให้เราชนะ มีแต่ทำให้เราเสียพลังงานในใจไปเรื่อยๆ อาตมาภาพไม่ได้จะชวนให้หนีปัญหา ไม่ใช่ให้ยอมจำนนทุกเรื่อง แต่จะชวนให้ลองมองว่า มีหลายครั้งเหมือนกัน ที่การเลือกไม่ตอบกลับทันที เป็นการปกป้องหัวใจของเรา และทำให้เรายังเหลือแรงไว้ใช้กับสิ่งสำคัญในชีวิต คืนนี้อาตมาภาพจะเล่าเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เคยเสียพลังใจไปกับการโต้เถียง ก่อนจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ไม่ใช่ทุกเสียงที่ดังใส่เรา ที่เราต้องตอบกลับ นิทานธรรมะวันนี้ มิว หญิงสาวที่เรียนรู้ว่า ความเงียบก็เป็นคำตอบเหมือนกัน มิวอายุ 28 ปี ทำงานด้านการตลาดในบริษัทเอกชน ในแต่ละวัน เธอต้องอยู่กับหน้าจอทั้งคอมพิวเตอร์ ทั้งมือถือ หน้าที่ของเธอคือดูแลเพจของบริษัท ตอบคอมเมนต์ ทำคอนเทนต์ และจัดการกับ feedback ทั้งบวกและลบ ในยุคที่คำพูดถูกพิมพ์ง่ายกว่าถูกคิด มิวต้องเจอกับคอมเมนต์หลากหลาย บางคนขอบคุณ บางคนชมสินค้าดี แต่ก็มีไม่น้อยที่ตำหนิแรง ใช้คำพูดรุนแรง เหมือนไม่เห็นว่าปลายทางของตัวหนังสือ มีหัวใจของใครสักคนรออ่านอยู่ มิวเป็นคนที่อินกับทุกคอมเมนต์ ถ้าใครชม เธอจะยิ้มทั้งวัน แต่ถ้าใครด่า เธอจะคิดวนทั้งคืน คำพูดของคนไม่กี่คน มีอำนาจมากเกินไปในชีวิตของเธอ วันหนึ่ง บริษัทปล่อยแคมเปญใหม่ แต่เพราะระบบขัดข้อง ลูกค้าบางส่วนใช้โค้ดส่วนลดไม่ได้ มิวจึงต้องรับหน้าคอมเมนต์ในเพจที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว บริการแย่มาก หลอกให้กด ทำงานกันยังไง บางข้อความไม่ได้โจมตีแค่บริษัท แต่พาดพิงถึงตัวเธอโดยตรง เพราะใช้ชื่อเธอในการตอบแชท แอดมินคนนี้ไม่โอเคเลย อ่านไม่ตอบช้ามาก ทั้งที่ในความเป็นจริง เธอพิมพ์ตอบจนมือแทบล้า แต่ก็ไม่ทันกับจำนวนข้อความที่เข้ามา ในใจของมิวเริ่มมีเสียงตะโกนว่า นี่ไม่ยุติธรรมเลย อยากตอบกลับแรงๆให้รู้สึกบ้าง เธอเริ่มพิมพ์ข้อความยาวเพื่ออธิบาย เพื่อแก้ต่าง เพื่อโต้กลับบางคำพูดที่เกินกว่าเหตุ แต่มือของเธอกลับสั่นเล็กน้อย ใจเต้นเร็ว เหมือนกำลังจะก้าวเข้าสู่สงครามคำพูด ที่อาจทำให้ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิม เย็นวันนั้น หลังจากเคลียร์งานจนพอหายใจได้ มิวรู้สึกหมดแรง ทั้งกายและใจ เธอตัดสินใจลงจากรถไฟฟ้าที่สถานีหนึ่ง ก่อนถึงบ้านหนึ่งป้าย เพราะจำได้ว่า ข้างสถานีนั้นมีวัดเล็กๆ เงียบและร่มรื่น เธอเดินเข้าไปในวัด เสียงในหัวเริ่มเบาลง เพราะรอบตัวมีเพียงเสียงลม เสียงนก และเสียงกวาดใบไม้ของพระรูปหนึ่ง พระอาวุโสท่านนั้น กวาดลานด้วยท่าทีสงบ เหมือนไม่มีอะไรเร่งรีบอยู่ในใจ มิวยกมือไหว้ แล้วนั่งลงอย่างรู้สึกปลอดภัย พระท่านมองหน้าเธอ แล้วกล่าวเบาๆ ดูเหนื่อยจากคำพูดของคนอื่นมามากนะโยม เพียงเท่านี้ น้ำตาที่เธอเก็บไว้ทั้งวัน วันถัดมา มิวกลับไปนั่งหน้าจอเช่นเคย คอมเมนต์ก็ยังมี ทั้งดีและไม่ดี บางข้อความก็ยังมีน้ำเสียงประชด มีคำพูดแข็งๆหรือไม่สุภาพเท่าใด แต่ก่อนที่เธอจะตอบกลับ เธอหยุดหายใจลึกๆ สั้นๆหนึ่งครั้ง แล้วถามตัวเองในใจว่า คอมเมนต์นี้ต้องการคำอธิบายที่จริงใจ หรือแค่ต้องการที่ระบายอารมณ์ ถ้าเป็นคนที่ถามด้วยความไม่เข้าใจแต่ยังสุภาพ เธออธิบายอย่างเต็มที่ ถ้าเป็นคนที่ใช้อารมณ์ล้วนๆ เธอตอบเท่าที่จำเป็นไม่ประชดกลับ ไม่เติมไฟใส่ไฟ และบางครั้งในคอมเมนต์ที่มีแต่คำหยาบ ไม่มีใจจะฟังเหตุผล เธอเลือกใช้สิทธิ์ของแอดมินในการลบและบล็อก โดยไม่เอาเรื่องนั้นมาทิ่มหัวใจตัวเองต่อ เธอเริ่มรู้จักแบ่งแยกเสียงที่ควรนำมาคิด กับเสียงที่ควรวางไว้ตรงนั้น ผลที่ตามมาไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลายเป็นคนดีต่อตัวเธอ แต่หัวใจของมิวไม่หมดแรงเหมือนเมื่อก่อน หลังเลิกงาน เธอยังพอมีพลังไปคุยกับครอบครัว หัวเราะกับเพื่อน ทำสิ่งที่ตัวเองรัก เธอเริ่มเห็นว่าการเลือกไม่ตอบโต้ในบางครั้ง คือการรักษาพลังไว้ให้กับคนที่รักเรา และงานที่เราตั้งใจทำจริงๆ อาตมาภาพอยากชวนทุกท่าน กลับมาดูคำพูดและการตอบโต้ของตัวเองในวันนี้ วันนี้ท่านมีช่วงเวลาที่หัวร้อน อยากโต้กลับใครสักคนบ้างหรือเปล่า บางครั้งเราใช้พลังงานในใจไปกับการเถียง การอธิบาย การตอบโต้ ในเรื่องที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เราตอบกลับเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองไม่แพ้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กลับพบว่า สิ่งที่แพ้ที่สุดอาจคือหัวใจที่หมดแรงของเราเอง การไม่ตอบโต้ในบางจังหวะ จึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่า พลังใจของเรามีค่าเกินกว่าจะใช้ไปกับทุกเสียงที่ดังใส่เรา สิ่งที่สำคัญกว่าการชนะในทุกคำเถียง คือการยังมีใจที่อ่อนโยนพอสำหรับตัวเองและคนที่เรารัก ตอนนี้อาตมาภาพอยากให้ทุกท่าน กลับมารับรู้ที่ลมหายใจของตนเองอีกครั้ง หายใจเข้า ช้าๆ ให้ความเย็นและความสบาย ไหลเข้าไปแตะที่กลางหน้าอก หายใจออก ยาวๆ ให้ความเครียดให้คำพูดที่ติดอยู่ในหัว ค่อยๆจางลงไปทีละน้อย ถ้าในใจของท่านยังมีคำพูดของใครบางคนก้องอยู่ ลองบอกมันเบาๆในใจว่า คืนนี้พอแล้ว พรุ่งนี้ค่อยคิดต่อ คืนนี้ขอพักก่อน ให้เปลือกตาหนักขึ้น ให้กล้ามเนื้อทั่วร่างคลายตัวลง ให้เสียงในหัวค่อยๆเงียบ เหลือเพียงจังหวะหายใจที่เป็นเพื่อนของเราในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพขออธิษฐาน ให้คืนนี้เป็นคืนที่หัวใจของท่านได้รู้จักความเงียบที่อบอุ่น ไม่ใช่ความเงียบเพราะโดดเดี่ยว แต่เป็นความเงียบเพราะเลือกที่จะไม่พาตัวเองไปอยู่กลางสนามของทุกเรื่อง ขอให้ท่านหลับอย่างเบา ตื่นอย่างสดชื่น และใช้คำพูดของตนเอง อย่างคนที่รู้คุณค่าของพลังใจตัวเอง อาตมาภาพอนุโมทนา ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีในค่ำคืนนี้